5 Minute Podcast brought to you by
Shutterstock ปฏิวัติวิธีการสร้างสรรค์แคมเปญขับเคลื่อนด้วยพลัง AI แม่นยำ ครบครัน เปลี่ยนไอเดียเป็นความสำเร็จได้วันนี้ที่ Number 24 ตัวแทน Shutterstock ในประเทศไทยแต่เพียงผู้เดียว สวัสดีครับ 5 minutes นะครับ วันนี้ผมเอาบทความที่ชื่อว่า Four Things High Level Thinkers Don't Do นะฮะคนที่ ต้องบอกว่าคิดเป็นคนที่มีความคิด ซับซ้อนนะฮะหรือว่าคิดเรื่องยากๆเนี่ย เขาไม่ทำกันนะฮะมี4อย่างนะครับ บทความนี้พูดไว้อย่างน่าสนใจทีเดียวนะฮะมีอะไรบ้างอันที่1ฮะ เขาบอกว่าคนที่ใช้สมองคิดจำเป็นจะต้องใช้สมองคิดเรื่องที่มันยากๆเนี่ย เขาจะไม่นินทาคนอื่นนะเพราะว่า เวลานินทาเนี่ยพลังสมองมันจะน้อยไปเรื่อยๆนะฮะเขาบอกว่าสมองเราเนี่ยมันก็เหมือนทุกอย่างเวลาเราทำอะไรเยอะๆมันก็จะทำอย่างนั้นเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับการนินทาเนี่ยมันทำให้สมองเราเหมือนกับคล้ายๆกับ เล็กลงเล็กลงนะเหมือนกับมันคิดอะไรมันก็จะบีบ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 ลงเพราะมันง่ายมันเป็นของง่ายนะฮะแต่ว่าไอเดียเนี่ยตอนแรกๆเนี่ยมันจะไม่ค่อย มีพลังเท่าไหร่แต่พอคิดไปเรื่อยๆต่อยอดไปเรื่อยเนี่ยช้าๆเนี่ยมันขึ้นแบบพาราโบลาเลยนะครับ ซึ่งผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่จริงมากถ้าเกิดว่าใครยังจำคำพูดของเอเลนอร์ รูสเวลต์ได้นะ อดีตสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งนะครับ Great minds discuss ideas, average minds discuss events นะ small minds discuss people นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็แปลตรงตัวเลยนะคือคนที่แบบมี เรียกว่าเป็นคนที่มีความคิดอันยอดเยี่ยมนะฮะก็จะคุยกันแต่เรื่องไอเดียนะครับคนทั่วไปก็จะคุยเรื่องเหตุการณ์ต่างๆนะฮะแล้วก็คนที่ แบบมีจิตใจแคบหรืออะไรอย่างเงี้ยเนี่ยก็จะ discuss people คือนินทาชาวบ้านนั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้นพยายามนะ ข้อที่2ครับ they don't play to win now ก็คือไม่เล่นเกมสั้นนั่นเองนะครับไม่เล่นเกมสั้นนั่นเองคือเวลาเราดูเนี่ยนะอย่างเช่นเวลาเขาไปสัมภาษณ์มันจะมีคนที่สัมภาษณ์ไปสัมภาษณ์พวกนักกีฬาสัมภาษณ์โคบี้ไบรอันหรือสัมภาษณ์อะไรแบบนี้เนี่ยนะฮะ เขาบอกว่าเวลาเขาเล่นบาสเนี่ยเขาจะวิเคราะห์นะคือตั้งแต่เด็กๆแล้วเนี่ยนะฮะเขาจะวิเคราะห์ว่าสิ่งที่เขาขาดในเกมคืออะไรนะครับเช่นการเล่นมือซ้าย นะฮะ หรือว่า อะไรแบบนี้ซึ่งมันฝึกยากมันค่อนข้างเสียเวลานะครับแต่ว่าเขาฝึกตั้งแต่เด็กๆนะฮะเขาเริ่มเล่นตั้งแต่13นะ17เนี่ยเขาก็เป็นคนที่ใช้คำว่า well rounded คือเป็นนักบาสที่เล่นแบบทุกอย่างได้เล่นเกมแบบที่มันมีความซับซ้อนเจอคู่แข่งแบบไหนก็สามารถตอบโต้ได้ทำให้เป็นหนึ่งสิ่งที่ทำให้เขาเนี่ย เป็นนักกีฬาที่ต้องใช้คำว่าเป็นหนึ่งในนักกีฬาที่ดีที่สุดของโลกนะครับน่าเสียดายที่จากไปก่อนวัยอันควรเนี่ยนะฮะโคบี้ไบรอันเองก็เป็นตัวอย่างนะฮะเนี่ยของคนที่ คิด วางแผนระยะยาวนะครับในตอนซ้อมตอนแรกก็ไม่ได้ฝึกเฉพาะสิ่งที่ตัวเองอยากจะเล่นหรือว่าสิ่งที่ตัวเองถนัด แต่ฝึกสิ่งที่ตัวเองไม่ถนัดด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือ long game นะคิดแบบ long game นั่นเองนะครับ ข้อที่ 3 ครับต้องบอกว่าระมัดระวังเวลาตัวเองเนี่ยมีอารมณ์แล้วตัดสินใจทำอะไรนะครับ คนที่เป็นคนที่คิดอะไรเยอะๆนะมีความคิดที่ซับซ้อนเนี่ยเวลามีคนมาขอให้เขาทำอะไรสักอย่างหนึ่งเขาจะบอกว่าเฮ้ยขอเวลาขอไปคิดก่อน จะไม่ตอบตกลงทันที นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คุณตอบตกลงไปแล้วเนี่ยนายคำพูดของเรากลายเป็นนายเราใช่ไหมฮะแต่ว่าเนี่ยคนที่มีเป็น high level thinker เนี่ยเขาจะไม่ตอบตกลงทันที หรือเวลาเขาโมโหเขาจะไม่พูดหรือพยายามไม่ทำอะไรเลย จะมีวิธีการหลายคนก็จะมีวิธีการไอ้นับ1ถึง10อะไรแบบนี้นะฮะเพื่อที่จะเหมือนกับทำให้อารมณ์เย็นลงก่อน แล้วก็ค่อยค่อยค่อยคิดอย่างเป็นระบบว่าจะทำยังไง เพราะว่าเวลาทำอะไรตอนอารมณ์ร้อนไม่มีประโยชน์นะครับ ข้อสุดท้ายคือเขาไม่ปฏิเสธปัญหาที่เขารู้สึกว่ามัน out of the league คำว่า out of the league เนี่ยมันเป็น จำนวนนะบอกว่าแบบสมมุติว่าเราบอกว่าคนนี้ out of my league สมมติเราเห็นสมมุติเราเป็นผู้ชายชอบผู้หญิงแล้วบอกว่าคนนี้ out of my league แปลว่าคนแหมคนนี้สวยหรือว่าแบบ status ทางสังคมสูงมากอย่างนี้คือ out of my league เนี่ยนะฮะ เขาบอกว่าคนที่เป็น High-Level Thinker จะไม่สนใจ ไม่ได้คิดเรื่องนี้เยอะปัญหาก็คือปัญหานะครับ รู้สึกว่ามันยากมาก ก็ไม่ได้หมายความว่าจะแก้ไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไม่ปฏิเสธทันทีลองมาคิดดูก่อนว่าเฮ้ยอันปัญหามันอาจจะซับซ้อนก็จริง แต่ว่าเราอาจจะแก้ได้ก็ได้เพราะถ้าเกิดเราแก้ได้ ยิ่งแก้ปัญหาซับซ้อนเท่าไหร่ที่มันยากเกินระดับเราขึ้นไปเท่าไหร่ผลตอบแทนของมันก็มากขึ้นเท่านั้นนั่นเองนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม 5 minutes นะฮะเราพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ
5 Minute Podcast Presented by
Number 24 ตัวแทน Shutterstock ในประเทศไทยแต่เพียงผู้เดียว ให้ทุกการใช้งานลิขสิทธิ์เป็นเรื่องง่าย สร้างสรรค์ด้วยความมั่นใจ It's not stock, it's Shutterstock.